สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาแล้วนะครับ XZ นะครับก็คืองาน Bus Dragon Ball นั่นเองซึ่ง นานอยู่เหมือนกันนะที่ไม่ได้แกะเลยนะครับเพราะว่าของมันช้ามากนะหลังๆแต่ว่ามันก็มาทีเดียวพร้อมกัน2ตัวเลยนะครับตัวนี้เนาะก็จะเป็นบาดักก่อนแล้วกันนะครับนี่ตัวนี้เนี่ยบาดักเนี่ยเขาจะเขียนว่า โค้ดจะเป็น BDK นะครับก็คือบาดักนั่นเองนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่าแต่ว่าตอนนั้นเดี๋ยวเอาไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อนนะครับนั่นก็คือเจ้าบาดักนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ย เห็นไหม กล่องเนี่ยมันเล็กกว่า art box ด้านในนะครับทางค่ายก็มาอย่างนี้เลยนะครับมาแบบ คือทุกคนต้องเข้าใจแล้วนะครับว่า เขาทำกล่องมาเผื่อแล้วแต่ว่าพองานจริงออกมาบาดักมันดันใหญ่ มันก็เลยมาเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็มีกระดาษรองอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างในนะครับ หลังๆนี่ทำแบบขนาดกล่องไม่เท่ากันอ่ะเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่า มาแล้วมาแล้วนี่นะครับผม เป็นตัวบาดักนั่นเองนะครับก็ art box ก็จะประมาณนี้นะครับเป็น ตัวงานนะครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นตาค่ายนะครับ XZ Studio เนาะนี่ นี่เป็น art box เนาะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนไอ้พวกงานพวกนี้เนี่ยมันจะใช้เวลารีวิวไม่นานนะครับ จริงๆคลิปหนึ่งไม่ถึง10 นาทีก็ได้เสร็จแล้วนะ อันนี้คืออะไรเนี่ยของแถมเหรอ อะไรก็ไม่รู้ครับเป็น ได้เป็นเทปกาวที่เขาแปะกล่องแล้วมันดันรูด เนี่ยขอคลี่ดูหน่อยนะครับว่าเขียนว่าอะไร229นะนี่เขาก็ติดไว้อย่างนี้แหละแต่ว่าพอดีมันดันเป็นกาวมันรูดนะครับ อาจจะเป็น number ก็ได้แต่ว่าจริงปกติงานนี้เขาจะไม่ run number กันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกัน ดูว่า XZ จะรักษามาตรฐานงานบัสตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะครับคือตอนนี้เนี่ย XZ เนี่ย ทำเยอะมากนะครับไป co กับค่ายหยางค่ายหยางเนี่ยก็ มีทำดาบพิฆาตอสูร ทำ วันพีซก็ที่ผมรีวิวไปนะครับก็จะเป็นโซโลลูฟี่นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากไป co กันกับ AX Studio ทำเซย่า โอ้โหแล้วก็ทำล่าสุดนะครับไซตามะ มัสโซนะครับกล้ามโต โอ้ โหโหโห สวยดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูคุณภาพว่าจะได้สักแค่ไหนนะครับ Bardock เนี่ยจะมาเป็นแพ็กเกจเงี้ย ก็คือเป็น bust ฐานแล้วก็ ส่วนหัวนะครับนี่ เดี๋ยวออกมาเลย เฮ้ยมีมัดผมด้านหลังด้วย นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ก่อนนะครับก็แกะมานะครับก็จะมีความเลอะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันคืออะไรนะโอเค นี่นะครับก็เป็น2ส่วนเหมือนเดิมนะครับค่าย XZ นะครับทำบัสออกมาเนาะนี่วางลงไปนะครับแม่เหล็กแน่นไหม ก็พอใช้ได้นะครับถ้าสั่นแรงก็ร่วงเลยเหมือนเมื่อกี้นะครับ วิธีเปิดไฟผมว่าตัวนี้ดีนะเทคนิคเขาก็เริ่มดีขึ้นนะครับเปิดไฟนะครับก็เปิดด้านล่างเหมือนเดิมนี่โอ้โห ไซย่าบาดักนะครับผมวางลงไปปุ๊บมันก็เท่ดีว่ะเฮ้ยสวยๆนะครับผมจะบอกว่ารอยเลอะเมื่อกี้นะครับมันคือการลองประกอบจากโรงงานนะครับมันก็เลยเกิดรอยสีฟ้าขึ้นนะครับในส่วนของขอบด้านล่างแล้วก็ขอบหน้าอกนิดหน่อยนะครับคือบางคนเข้าใจว่าค่ายทำไม่ดีสีเลอะจะขอเคลมหรืออะไรอย่างนี้นะครับอธิบายเข้าใจก่อนว่าเวลาค่ายผลิตเสร็จนะครับเขาก็ต้องประกอบลองดูว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันลงล็อกดีหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วไม่ประกอบถ้าไม่ประกอบปุ๊บเนี่ยถ้าไม่ลงปุ๊บแล้วถึงมือลูกค้านี่ยิ่งงานใหญ่กว่านะครับทุกตัวนะครับทุกตัวนะครับย้ำว่าทุกตัวลิขสิทธิ์หรือไม่ลิขสิทธิ์ก็ช่างนะครับผลิตเสร็จแล้วจะต้องลองประกอบสัก 1-2 ครั้งหรือแล้วแต่ค่ายนะครับประกอบเสร็จลงตัวลงล็อกเรียบร้อยแล้วเขาก็จะถอดออกก็จะเกิดรอยนะครับ ดีหน่อยบางที่อาจจะใช้กระดาษสารองลงไปก็จะไม่เกิดรอยนะครับแล้วแต่โรงงานว่าโรงงานไหนที่มีเทคนิคการทำงานที่ดีมากน้อยกว่ากันเนาะนี่ให้เข้าใจกันนะครับว่าถ้ามีรอยก็คือโรงงานเขาได้ประกอบมานะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าตัวบาดาเก็บสีไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในส่วนของชุดเกราะนะครับมันก็ยังมีไม่เนียนขัดไม่เนียนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดใกล้ๆแล้วกันนะครับแล้วเราก็มาสรุปแล้วให้คะแนนกันดีกว่านะครับว่าให้สักกี่คะแนนดีครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวบาดักกันนะครับผมนี่บาดักเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดู2ส่วนเนาะก็ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของฐานนะครับนี่ ส่วนของฐานนะครับก็จะเป็น ชุดเกราะนะครับชุดเกราะของบาดักนะครับก็จะเป็นเกราะสีน้ำเงินเข้มนะครับก็จะไล่จากเข้มมาอ่อนตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านขอบล่างตรงท้องช่วงท้องนี่ออกเป็นเขียวๆดำๆหน่อยนะครับ เห็นไหมด้านหลังก็จะเป็นออกเขียวๆนี่เป็นชุดของบาดักเลยนะ ด้านล่างนะครับเป็นกำมะหยี่เหมือนเดิมแล้วก็ชื่อญี่ปุ่นเนาะนี่แล้วก็ส่วนอีก part หนึ่งนะครับถ้าเราไม่ได้ใส่เกราะเนี่ยมันจะดูเป็นเหมือนอะไร เหมือนอะไรวะ โคตรแปลกเลยนะครับนี่นะครับยัดใส่ลงไปจะประมาณนี้โอ้โหสวยเลยนะครับเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูก่อนนะครับระบบไฟเหมือนเดิมนะครับอยู่ด้านล่างเปิดสวิตช์ขึ้นไปปึ๊บหนึ่งไฟติดนะครับนี่ โอ้สีสวยนะเนี่ย โอ้วางลงไป โคตรหล่อ เท่มากนะครับในส่วนของใบหน้าของบาดักเนี่ยเดี๋ยวเราดูกันใกล้ๆหน่อยนะครับใบหน้าเนี่ยโอ้โห โคตรเหมือนนะครับแล้วก็รอยแผลเป็นตรงนี้ด้วย แล้วก็มี มัดผมนะครับผ้าคาดผมเนี่ยคาดหัวเนี่ยสีแดงนะ ออกแบบมาได้ดีนะครับออกแบบมาได้ดีแล้วก็ติดมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องมาใส่เองด้วยนะครับ เฮ้ยดีนะตรงนี้จะเป็นในส่วนของชุดเกราะนะครับ ถ้าทุกท่านสังเกตนะครับเราจะเห็นสีฟ้านะครับติดอยู่อันนี้คือรอยของการประกอบจากโรงงานนะครับนะไม่ใช่ตำหนิอะไรเนาะมันก็ต้องประกอบกันมาก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะผิดพลาดเอานะครับ มาลงไป ฟึบนี่โอ้โหหมุนดูสักรอบสิ นี่ลงตัวนะครับลงตัว นี่ ยังรอเลย นี่เป็น XZ Bardock นะครับ Bus Dragon Ball จะประมาณนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับท่านสำหรับรายละเอียดของบาดักตัวนี้นะครับผมให้ไป8เต็ม10คะแนนนะครับเรื่องงานปั้นงานหล่อของงานชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าสวยนะครับนี่ สวยเลยนะ ก็ไม่ได้มีที่ติมากมายเรื่องงานหล่องานปั้นนะครับแต่ว่า2คะแนนที่หักไป1ก็คือ การเก็บสีของตัวงานยังไม่เนียบแล้วก็2คือ งานขัดนะครับปกติเนี่ยเรซินหล่อมาแล้วมันต้องขัดให้เนียนๆหน่อยอันนี้อาจจะมีแบบขรุขระนิดนึงนะครับแต่ว่ามันเล็กมากจนแบบว่าถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับ นี่ถ้าคนมองสวยๆอย่างนี้มันก็สบายใช่ไหมล่ะไม่เห็นตำหนิอะไรอยู่แล้วนะครับแต่มันก็เป็นในส่วนของการให้คะแนนรีวิวแล้วกันเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามกันไว้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย